แนวทางลาวพัฒนาของน้องสวยบ้านมารวย 30 ตุลาคม 2566 พี่น้อง เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ น้องสวยให้เด่น 2 3 1 เลข 2 ตัว 3 ตัวไปเบิ่งตามนี้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับเด้อ